ใครนะคะที่อยากจะแก้ดวงหรือว่ามีดวงชะตาที่ตกนะคะค้าขายไม่ดีเงินทองไม่คล่องมือ อยากจะมาเสริมดวงเสริมโชคชะตาแนะนำที่นี่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีรีวิวที่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลย เป็นสำนักอาจารย์สุพจน์ฤชานะคะ ทุกคนขอเชิญกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณรับการตรวจดวงชะตานะคะฝ่ามือมหาเศรษฐีต่อเส้นวาสนากันค่ะทุกคน ประทับราหูแก้ดวงคุมดวงนะคะ ก็คือตรวจดวงชะตาต่อเส้นวาสนากับอาจารย์สุพจน์ฤชา หรือว่าจะเป็นการลงสาริกาเรียกทรัพย์นะคะ กราบขอพรเจ้าแม่กวนอิม ท่านที่มีบุญนะคะ ยามเนี่ยก็คือเชิญมากราบขอพรได้เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าที่นี่เขาปังมากๆเลยนะคะ เราไปมาแล้วผลลัพธ์ดีจริงอันนี้แนะนำเลย เพราะว่าลองเองกับตัวแล้วปังมากนะคะ ใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะ เขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ฤชา 46/102 นะคะ หมู่ 18 ตำบลบางหญ้าแพรกค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะคะ ซอยวัดบางหญ้าแพรกเข้าซอยเอ็มสุดซอยเลยค่ะทุกคน สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมานะคะ สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0841090352 ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังเลยจ้าแนะนำที่นี่มาก